สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM15DIY วันนี้พามาซ่อมตัวลูกบิดประตูกลอนตัวนี้นะครับเห็นไหม แล้วค้างนะบิดไม่ได้เลย นะครับถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูว่ามันเกิดจากอะไร นะครับก็ขันน็อต2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับออกก่อน มาแล้วนะครับ โอ้แน่นเลย ต้องหาอะไรเงี้ยนะครับนิดนึง อันนี้เป็นฝามันนะครับ นี่ฝามาแล้วนะครับ ต่อไปก็ขันอีก2ตัว บิดยาก ต้องประมาณนี้ถ้าบิดได้ นะครับ เดี๋ยวขันก่อน ขั้นตอนต่อไปขันตัวนี้ออกก่อนน่าจะตัวนี้แหละลองดู มาต่อกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัว เบ้ามันนะครับ ก็เอาตัวเบ้าตัวล็อกตัวเบ้านี้ออกก่อนกัน มันมีหน้าหลังนะครับ ค่อยๆดึงมา เรียบร้อย อ๋อต้องถอดจากฝั่งด้านหน้านะครับตัวนี้มันจะชนกับตัวนี้ เราก็ถอดจากตัวนี้ มาแล้วนะครับลองเช็คดู นะครับว่าลูกบิดเราใช้ได้หรือเปล่าก็ปกตินะครับตัวนี้ นะครับหรือว่าหา โซเน็กนะครับ น้ำยาหล่อลื่นมานิดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วฉีดก่อน โอเคอันนี้ ผ่านไป ตัวต่อมานะครับตัวนี้ ก็ ขันน็อต2ตัวบน นะครับเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็หาไขควง นะครับมางัดนิดนึง ค่อยๆงัดนะครับ มันจะแน่นนิดหนึ่ง โอเคหลุดแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้อาจจะ เนี่ยชุดเฟืองด้านในอาจจะติดขัดนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็หาจระบีนะครับหยอดตรงนี้ นะครับ ลองทดสอบดูก่อนก็ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างนี้ ใส่น็อตทดสอบก่อน พอแกะมาแบบนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ ติดละ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าอาจจะฝืดนิดหนึ่งเราก็ เดี๋ยวหาโซเน็กยิงนิดหนึ่ง โอเคน่าจะโอเค นะครับ ลื่นเลยนะครับ ทำเองได้นะครับหาโซเน็กหรือว่าหาน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวเติมจาระบีไปนิดนึง นี่จาระบีนะครับ ใส่ตรง รอยต่อต่างๆนะครับตรงนี้ นะครับ จริงๆฉีดแค่น้ำมันเครื่องก็ แค่น้ำมันโซเน็กก็ได้นะครับ แต่นี้เพิ่ม ระยะยาว นะครับ ให้มันหล่อลื่นไปเลย มันจะได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องถอดซ่อมไป ลองดู โอ้สบายเลยนะครับนี่เรียบร้อย ตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ จุดรอยต่อต่าง แล้วก็ดูตัวน็อตด้วยนะครับตอนนี้มันเหมือนจะคลายมานิดนึง เห็นไหมครับขันเข้าไปคืน เป็นอันเรียบร้อยนะครับก็ ทำงานง่ายเลย โอเคแล้วเราก็ทำการ ถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปคืน โอเค นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปคืนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับก็ใส่ตามขั้นตอนเลย นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปคืน แล้วก็ใส่น็อตยาวนะครับตัวนี้ ลองทดสอบดูนะง่ายขึ้นเลยฮะ เรียบร้อย โอเค แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับสวยงาม เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตัว ปีกนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้ นะครับซ้ายขวาเลย แป๊บนึง เข้าไง อ๋อต้องเอาจากเข้าฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะตัวนี้นะครับมันต้องเข้ามาจากฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยว ก็คือตัวนี้เราไม่ต้องถอด โอเคนะครับก็คือ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ นั่นเหลือเกิน แป๊บนึง เอาค่อยๆขยับนะครับ โอเคจริงๆถอดแต่ตัวด้านนอกนะครับนอกประตู ฝั่งนี้ อันเดียวนะครับตัวนี้ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับมา โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น็อตไปเลย แล้วก็ใส่ตัวปีกนอก นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่ตัวปิด ฝา เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมตัวกลอนลูกบิดประตูบานเลื่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับ สามารถเอาไปทำเองได้เลยนะครับที่บ้านนะครับมีไขควง จระบีนะครับพวกนี้น้ำมัน 3M หรือว่าโซเน็ตก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ดูแลรักษาเบื้องต้นได้โอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแล้ว ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ